ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะเช้านี้นะครับ กะมาพ้อกับผมนะครับ กับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ กะเช้านี้นะครับ ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ห่อฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ฝรั่งสีแดงนะครับ ไส้แดงนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพลี้ยนะครับ เพลี้ยแป้งครับ กำลังระบาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ มื้อนี้บ่าวจังก็สิพามาห่อแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ รูดใบเขาออกนะครับ ก็คือป้องกันเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ยังบ่ได้ฉีดยาบำรุงเขาเนาะครับ ก็เฮ็ดแบบนี้ก็ซ่อยได้อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็บ่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ ไปซื้อยานะครับ ก็ซ่อยได้อยู่ระยะหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเรารูดใบออกแล้วนะครับ เขาก็สิแทงยอดออกมาใหม่นะครับ ช่วงนั้นเราค่อยบำรุงนะครับ ฉีดยานะครับ กันเพลี้ยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิให้เบิ่งฝั่งทางนี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี่สามต้นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาลุยนะครับ เห็นอยู่นี่ใบสีเขียวเนี่ยคือหงเป่าสือนะครับ ก็สิมาลิใบออกแบบนี้นะครับนี่ เพื่อจะให้เขาโล่งนะครับ ให้แสงแดดส่องทะลุปรุโปร่งนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกก็ให้น้ำฝนนะครับ เขาสะพวกเพลี้ยพวกศัตรูพืชออกนะครับ แดดแต่เช้านะครับมื้อนี้ กิ่งใดมันใหญ่นะครับ ที่ว่ามันกระโดงนะครับ ตัดทิ้งโลดครับ ใบเขาสิหนากว่าฝรั่งกิมจูเด้อครับ ฝรั่งหงเป่าสือ การดูแลก็ยากกว่ากันหน่อยนะครับ เพราะใบหนานะครับ ศัตรูพืชเขาก็มาซ่อนอยู่ใต้ใบนะครับ นี่ครับ ผมก็สิเอาออกให้หมดเลยครับ เดี๋ยวให้เขาแทงยอดออกมาใหม่นะครับ แล้วเราค่อยบำรุงครับ พอหมดฝนแล้วมันก็สิบ่ค่อยมีดอกครับ เพลี้ยแป้งครับ มันก็สิเป็นศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับบัดนี้ นี่ครับ เอาออกให้มันโล่งเลยครับ แล้วก็เบิ่งครับ อันใดที่ว่ามันกำลังเป็นเม็ดตูมนะครับ กำลังสิบานนะครับ เฮาก็บ่ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวก็สิได้ห่อแล้วครับ นี่ก็แดดออกแต่เช้านะครับ โอ้ย ฮ้อนแล้ว สิได้จักต้นนะครับมื้อนี้ เพราะว่าตอนบ่ายก็สิตัดกล้วยนะครับ เอาไปบ่มนะครับ ไว้ขายวันเสาร์นะครับ ฮ้อนแต่เช้านะครับ มาแต่เช้ายังได้อยู่สองต้นนะครับ นี่ครับ ใบมันหนานะครับ กิ่งนี่ แล้วเฮามาเบิ่งนะครับ มันบ่มีเม็ดตูมนะครับ เม็ดตูมออกมานะครับ เฮาก็ตัดยอดนะครับ แล้วก็รูดใบออกจั่งซี้เลยครับนี่ ให้มันโล่งนะครับ หงเป่าสือนะครับ ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ ถ้าบ่เฮ็ดนะครับ ใบเขาใหญ่หนานะครับ พวกเพลี้ย พวกไรแดงนะครับ เขาก็มักมาอยู่ใต้ใบครับ ฉีดยาได้ก็คือเก่านะครับ ฆ่าบ่หมดนะครับ พวกนี้ มันก็อยู่จั่งซี้แหละครับ ได้ก็บ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ ยาก็ได้ เราต้องขยันรูดใบออกแบบนี้แหละครับ ถ้าออกหลายก็บ่ดีนะครับ คือผมบอกนะครับ มีผลนะครับ กับลูกฝรั่ง สิเฮ็ดให้ฝรั่งเฮามันกระแด้งนะครับ ลูกแก่นนะครับ แก่นก็สุกไวนะครับ สุกก่อนอันควรนะครับ เพราะว่ามันบ่มีใบสังเคราะห์แสงนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าใบหลายนะครับ ใบหลายก็ยังว่านะครับ เพลี้ยลงก็ระบาดเมิดสวนนะครับ จากที่ได้ฝรั่งไปขายก็บ่ได้นะครับ เราต้องมาตัดแต่งกิ่ง คือผมเฮ็ดสาวฝรั่งกิมจูนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งนะครับ ฝรั่งกิมจูว่าผมเฮ็ดแล้วหมดยังนะครับ นี่ครับ หนาปุ๊บ เริ่มดำแล้วครับนี่ เบิ่งนะครับนี่ ใบดำนะครับ เพลี้ยลงครับนี่ เบิ่งนะครับ บ่ต้องถามนะครับว่าเฮาตัดใบมันลงแล้ว มันก็สิบ่โดดขึ้นบ่ มันก็สิบ่โดดขึ้นอยู่ครับ โดดขึ้นต้นมันคือเก่า อันนี้ผมก็บ่รู้นะครับ แต่ว่า แต่ที่เฮ็ดมานะครับ ก็รูดใบออกหมดแล้วนะครับ โอ้ ใบเขาแห้งเป็นผุยเป็นหยังแล้ว เขาแตกยอดออกมาใหม่นะ ส่วนมากก็สิบ่ค่อยหลายนะครับ บ่ค่อยมีเลยหรอกครับ เพราะว่าช่วงนั้นเราก็บำรุงรักษาเขาเนาะครับ ฉีดยาบำรุงเขา เขาก็สิบ่ขึ้นหรอกมั้งครับ ผมเดาเนาะครับ ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาก็ได้เด้อครับ ว่ารูดใบลงใต้ต้นมันแล้ว เพลี้ยมันจะขึ้นอีกบ่นะครับ แต่ส่วนมากผมเฮ็ดแล้วมันบ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ารูดใบแล้วเราก็บำรุงรักษาเขานะครับ ฉีดยาป้องกันไว้นะครับ เพื่อที่บ่ให้เขาขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่าใบที่ร่วงลงไปนะครับ มันแห้ง มันเป็นผุยนะครับ มันก็สิสลายไปนะครับ นำดิน ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้นะครับ ฉีดแต่ยาก็เสียเงินทิ้งซื่อๆครับ หลายบาท ยาขวดหนึ่งก็แพงนะครับ นี่ผมก็แก้ขัดไปก่อนครับ แก้เฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็สิได้ใช้แปรงสีฟันนะครับ ถู ก็พอได้อยู่ครับ เพราะว่าเพลี้ยมันเริ่มขึ้นนะครับ ไปครับ ผมสิพาไปเบิ่งฝรั่งกิมจูนะครับ ที่ตัดแล้วเด้อครับ แต่ว่าก็ยังบ่ได้เก็บกิ่งมันออกนะครับเนี่ย โล่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เหลือแต่ตอนะครับเนี่ย กิ่งแห้งนี่เดี๋ยวก็สิเก็บนะครับ ว่างก่อน นี่กล้วยนะครับ อันนี้กล้วยเล็บมือนางนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ ก็ได้มาอยู่ประมาณสามเครือนะครับ แล้วก็มีกล้วยไข่นำครับนี่ นี่ผมก็มาเลาะออกนะครับ จากเครือนะครับ แล้วก็ล้างนะครับ ใส่เข่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไปบ่มนะครับ ไว้ไปขายวันเสาร์นะครับ อันนี้มะกอกฮอลแลนด์นะครับ ก็ได้อยู่บ่กี่หน่วยนะครับ เดี๋ยวก็สิมาล้างกล้วยนะครับบัดนี้ ล้างแล้วก็ให้รอให้มันแห้งนะครับ กลับบ้านก็สิเอาไปบ่มแล้วครับบัดนี้ ไว้ไปขายนะครับ ผมก็บ่ได้ขายแพงดอกครับ ตามราคานะครับ หวีน้อยก็ถูกนะครับ หวีใหญ่ก็สิขยับขึ้นมาจักหน่อยนะครับ ราคา ล้างเพื่อที่ให้พวกเพลี้ยพวกคราบดำๆนะครับ มันออกนะครับ เวลาเราไปบ่มนะครับ มันก็จะได้เหลืองงามนะครับ ถ้าเราบ่ล้างนะครับ ตัดไปเลยไปบ่มนะครับ เวลาเขาสุกนะครับ มันก็สิเป็นคราบดำนะครับ เหลืองบ่งามนะครับ สิเด็ดปลายตรงนี้มันออกนะครับนี่ ล้างน้ำเปล่านะครับ บ่ได้ใส่ยานะครับ แล้วก็ใส่ถุงมือนะครับ ถูเอานะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวจังก็พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ตอนเช้านะครับ ก็สรุปยอดนะครับ ได้อยู่ประมาณห้าต้นนะครับ ตอนเช้า นี่ผมก็มาตัดกล้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปบ่มนะครับ แต่สิบ่ได้เฮ็ดต่อแล้วครับบัดนี้ แล้วล้างเสร็จก็สิขอโตแล้วครับบัดนี้ขึ้นบ้านนะครับ ไปเตรียมบ่มนะครับ คลิปนี้นะครับ กะพามาเฮ็ดนะครับ ในการตัดแต่งกิ่งฝรั่งนะครับ ที่ว่าเพลี้ยนะครับ เพลี้ยแป้งนะครับ มันลงนะครับ ระบาดนะครับ อยู่สวน เฮ็ดเพื่อหยังนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ในการซื้อยานะครับ ซื้อยาฆ่าเพลี้ยนะครับ จากเฮาสิซื้อหมดหลายพันนะครับ เฮ็ดแบบผมมันก็สิประหยัดลงนะครับ แต่อยากให้มันหายขาดนะครับ พอเขาออกยอดออกหยังมาใหม่นะครับ เฮาค่อยฉีดยานะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิได้ขอตัวลาก่อนแล้วครับ เดี๋ยวล้างกล้วยเสร็จก็สิได้ขึ้นบ้านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำสวนฝรั่งนะครับ ฝากช่องน้อยๆ ด้วยครับ สวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ